สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันศุกร์นะครับที่สามสิบสิงหาคมนะครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไปดูกันวันนี้ก็อาจจะมา สายนิดนึงนะครับมาช้านะเอาย้อนไปดูผลรางวัลในงวดก่อนกันนิดนึงนะครับ ผลรางวัลในงวดก่อนมันออก สอง สาม เก้า แปด สอง สองตัวล่างแปดสองเนี่ยออกสามวันติดเลยนะครับออกแต่ตัวเดิมนะครับ ไม่มีเลขอื่นเลยนะมีแต่แปดสองในสามวันรวดนะครับ วิ่งล่างผมฟันเลขสองไว้นะครับก็ถูกแต่ไม่มีเลขแปดนะครับมีแค่หกสอง ห้าสอง สี่สองไม่มีเลขแปดเข้าเฉพาะเลขสองตัวที่ชนตัวนี้ตัวเดียวสี่ ห้า หกหลุด ส่วนบน ส่วนบน ให้วิ่งสามกับสี่ก็ฟันสี่ฟันผิดนะครับเข้าที่เลขสามนี่สองตัวบางครั้งก็เลือกไม่ถูกนะครับ มันออกสอง สามเก้านะครับ ในชุดสรุปผมเน้นแค่สอง สาม สี่นะครับมันเสียดายเนาะผิดไปตัวเดียวนะครับหลักร้อยหลักสิบถูก หลักหน่วยไม่ถูกนะครับวันนี้ก็ต้อง แก้ตัวใหม่นะครับก่อนจะไปดูแนวทางในวันนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายในวันนี้ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะมาดูสูตรล่างก่อนนะสูตรนี้ที่ เข้าเลขสองนะครับแปดสองนะครับมันออกสามวันติดเลยนะไม่ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับออกแปดสองตัวเดิมนะสามวันติดเลย วันนี้มัน ก็ได้ตัวเลข ต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ก็เอาสอง สอง สาม เก้า แปด สองตั้ง สูตรร้อยบนสองครั้งหน่วยบนนะครับดังนั้นสองบวกสองได้สี่ บวกเก้า บวกสอง บวกสองคงที่สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสาม สี่ สิบห้า ห้า หก เจ็ด ตัวนี้จะเป็น หก เจ็ด แปด ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ หกกับเจ็ดคาดว่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ คาดว่าจะมาหนึ่งตัวจะเป็นตัวไหนแหละหกกับเจ็ดนะครับ วิ่งล่าง ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด ชน ชนหกกับเจ็ดนี่หรือจะเป็นหกกับเจ็ดหรือจะออกแปดสองตัวเดิม นะครับพอออกแปดสองตัวเดิมนี่ก็โอ้มัน มันก็จะสี่วันติดเลยนะแต่มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแปดสอง แปดสอง แปดสองวันนี้อาจจะเป็นแปดสองอีกก็ได้นะครับ ถ้าแปดสองไม่มาก็อาจจะเป็นห้าหกเจ็ดนะวันนี้มันจะอยู่ที่ตัวไหนนะ ในเมื่อสูตรเก่ามันมีแค่สูตรเดียวที่เข้านะครับวันนี้ผมจะลงสูตรใหม่ให้สูตรล่างหนึ่งสูตร สูตรล่างสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่เอาสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งงวดแรกได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่งออกสองศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออกเก้าหก เข้าเก้างวดถัดมาหนึ่งสองสามออก เก้าสามเข้าเลขสาม งวดถัดมาแปดเก้าศูนย์ออก แปดสองเข้าเลขแปด งวดถัดมาหกเจ็ดแปดออกแปดสองนะครับ งวดถัดมาคือหกเจ็ดแปดออกแปดสองตัวเดิมนะครับ แล้วก็ในแนวทางในวันนี้ มันก็ใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างเนี่ยนะครับมันก็ได้ตัวเดิมนะครับแปดบวกสองบวกหกคงที่ได้สิบหก หกเจ็ดแปด ดังนั้นวันนี้มัน มันก็จะมีหก หก เจ็ดแปด นี่นะครับหกกับเจ็ดหรือจะเป็นแปด ที่จะมานะครับมันตอบได้ยากนะครับตอบได้ยาก แล้วก็ แล้วก็จะมีสูตร เอ๊ะสูตรวิ่งล่างผมนี่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวผมลงสูตรใหม่อีกสูตรแล้วกันนะครับ ดูเวลาแล้วไม่น่าจะทันนะครับไม่น่าจะทันเดี๋ยวผมเขียนตัวเลขใส่ไปเลยนะครับมันจะมีสูตร ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามแล้วก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรนี้นี่มันจะชนที่หนึ่ง สอง ชนหนึ่ง สองนะครับมันน่าจะมาหนึ่งตัวนะ นี่หก เจ็ด สองตัวล่าง ลาว พัฒนานะครับในวันที่สามสิบ แปดทับหกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ เน้น เน้นก็น่าจะอยู่ที่ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองแล้วก็ แปดสองนะครับมีอยู่ สี่คู่ที่เป็นเลขสองนะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างคือจะเอาหกเจ็ดก็ได้ จะเอาหนึ่งสองก็ได้นะครับถ้าวิ่งหกเจ็ดเนี่ยผมก็เกรงจะฟันไม่ถูกนะครับไม่รู้จะฟันหกหรือจะฟันเจ็ด แต่ถ้าหนึ่งกับสองเนี่ย <laughs> ผมฟันเลขสองนะครับ วิ่งล่างผมให้วิ่งหนึ่งสองแล้วกัน ฟันเลขสองตัวเดิมนะครับมันเลขสองวันนี้มัน มันยังมาอยู่นะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่ง จะอยู่ที่หนึ่งหรือสองนะครับวันนี้จะเป็นเลขสองตัวเดิมหรือเปล่าเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะทราบผลนะครับถ้าสองมาจะมีห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองนะครับตัวที่เด่นก็คือหกสอง กับเจ็ดสองแต่อย่าประมาทเลขแปดสองตัวเดิมนะมันอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะครับมันอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับนี่สามวันติดยังแปดสองหมดเลยวันนี้ก็อาจจะเป็นแปดสองได้อีกนะ แต่ผมก็ เอาตัวที่ชนหกเจ็ดไว้แล้วกันนะหกเจ็ดนี่หกสองเจ็ดสอง ส่วน สองตัวบน ผมเขียนใส่ใบเดียวเลยนะมันจะไม่ทันนะครับสองตัวบนนะครับ ลาวพัฒนานะครับ สองตัวบนลาวพัฒนาเนี่ย สูตรเดิม สูตรเดิมมันก็จะมีสองสาม สองสามสี่ มีสามสอง สามสาม สี่สองนะครับ สี่สาม ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะครับ สอง สองสามสอง สอง สามสาม สองสี่สอง สอง สี่สามนะครับ มีแค่นี้นะครับวิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนมันจะมี สามสี่ วิ่งบนก็ยังจะเป็นตัวเดิมนะครับวิ่งบนก็ยังจะเป็นตัวเดิม เอาพอแค่นี้เอานี่แบบรีบด่วน งวดหน้าเดี๋ยวค่อยลงสูตรให้ใหม่นะครับเอาตามนี้นะครับวิ่งล่างผมยัง ให้เด่นหนึ่งสองตัวเดิมอยู่นะครับถ้ามาก็อาจจะมาคู่หกเจ็ดนะครับ อาจจะมาคู่หกเจ็ด ก็คือสูตรนี้ หกกับเจ็ดนะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยครับจะเป็นเจ็ดหรือเปล่าสอง สองหรือจะเป็นเจ็ดหรือจะกระโดดมาเป็นเลขหกนะเดี๋ยววันนี้จะรู้นะครับ เนี่ยจะเป็นหก ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สองนะครับอยู่ตรงนี้ฟันสอง ส่วนสองตัวบนนะครับคาดว่าจะมีสาม สอง สาม สาม สี่ สองหรือสี่ สาม นะครับ สี่ สองนี่ก็สวยเนาะหรือจะเป็นเลขเบิ้ลสาม สามก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมฟันสามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลาวพัฒนาวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ